สวัสดีค่ะ สวัสดีกับเพื่อนๆชาว Atlantica นะคะ คลิปนี้จะพูดในเรื่อง Olympus Tower นะคะภาคต่อจากคลิปที่แล้วเนาะ ครั้งนี้จะพูดของชั้นที่ สิบเอ็ด ถึงชั้นที่ สิบเจ็ด นะคะ จะมีรายละเอียดอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราเข้าไปชมพร้อมกันเลยนะคะ Olympus Tower ชั้นที่ สิบเอ็ด Immortal Proud Hero สามารถใช้งานได้ตั้งแต่เลเวล หนึ่งร้อยห้าสิบ ขึ้นไป ระดับที่แนะนำเลเวล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ขึ้นไปค่ะ ค่าใช้จ่ายในการใช้งาน dungeon สามร้อย ล้านทอง รางวัลจบ dungeon Pandora Shining Box คูณ สอง และคูณ สี่ สำหรับช่วง Hot Time ค่ะ ไอเทมที่ drop ในนั้นก็จะมีเงิน Gold Jupiter Authority Pandora Shining Box ใน dungeon นี้เพื่อนๆจะต้องเคลียร์ monster โดยจะต้องฆ่าให้หมดทั้ง สี่ กลุ่มนะคะ แต่เราจะต้องฆ่าบอสหรือว่า mini boss นะคะ เพราะว่าถ้า mini boss หรือบอสนั้นไม่ตาย monster ที่อยู่ใน formation ก็จะฟื้นคืนชีพเรื่อยๆค่ะ จนกว่า mini boss หรือว่าบอสนั้นจะตายนะคะ ดังนั้นเราจะต้องจัดการบอสหรือว่า mini boss ให้จบโดยเร็วค่ะ Olympus Tower ชั้นที่ สิบสอง Hero Return สามารถเข้าใช้งานได้ตั้งแต่เลเวล หนึ่งร้อยห้าสิบ ขึ้นไป ระดับที่แนะนำเลเวล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ขึ้นไปค่ะ ค่าใช้จ่ายในการใช้งาน dungeon ห้าร้อย ล้านทอง รางวัลจบไม่มีนะคะ ไอเทมที่ drop ในนั้นก็จะเป็นกล่องเลเวล หนึ่งร้อยสี่สิบ Forgotten Station Artifact Jupiter Authority Pandora Shining Box ในชั้นนี้เราสามารถเล่นคนเดียวเท่านั้น ไม่สามารถปาร์ตี้ได้นะคะจำกัดระยะเวลา ห้า นาที monster มี monster ชั้นนี้เป็นทหารรับจ้างเลเวลที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ จะมีความยากพอสมควรนะคะ แต่ถ้าหากเพื่อนๆตายก็ไม่สามารถกลับเข้าไปใน dungeon ได้อีกเลย เพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดีที่สุดเลยค่ะ Olympus Tower ชั้นที่ สิบสาม Rock Sky Hero สามารถเข้าใช้งานได้ตั้งแต่เลเวล หนึ่งร้อยห้าสิบ ขึ้นไประดับเลเวลที่แนะนำ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ขึ้นไปค่ะ ค่าใช้จ่ายในการใช้งาน dungeon หกร้อย ล้านทอง รางวัลจบไม่มีค่ะ ไอเทมที่ drop ก็จะมีเงิน Gold Twilight Equipment Box Jupiter Authority Forgotten Station Artifact นะคะ หรือว่า skill หอนะ รูปแบบการเล่นก็จะเป็นการโจมตี monster แบบปกติ ผู้เล่นสามารถปาร์ตี้กันได้นะคะในชั้นนี้จำกัดระยะเวลา ยี่สิบ นาที ชั้นนี้ก็จะคล้ายๆกับ monster Mob Up ชั้นอื่นๆค่ะ แต่ต้องระวังบอสนิดนึงนะคะ เพราะว่าเวทมนต์ของบอสสามารถทำให้เราติด stun ได้ทั้ง formation เลยค่ะ Olympus Tower ชั้นที่ สิบสี่ Sir Sandstorm Hero สามารถเข้าใช้งานได้ตั้งแต่เลเวล หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ขึ้นไป แต่แนะนำที่เลเวล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ขึ้นไปค่ะ ค่าใช้จ่ายในการใช้งาน dungeon เก้าร้อยล้านทอง รางวัลจบก็จะเป็น Pandora Shining Box คูณ สี่ และคูณ แปด ในช่วงเวลา Hot Time นะคะ ไอเทมที่ drop ก็จะเป็นเงินโกโอลิมปัสชั้นนี้บอสจะเป็นมิโนทอร์ที่มี สอง ร่าง ซึ่งร่างที่ สอง จะมี passive ที่สะท้อนความเสียหายทางกายภาพทั้งหมดเมื่อถูกโจมตี คล้ายเอฟเฟกต์สะท้อนบอสเมอร์ลินของ dungeon อวารอนนะคะ แต่ในโอลิมปัสนี้จะเป็นความเสียหายทางกายภาพเท่านั้น รูปแบบการโจมตีแบบปกติค่ะ ผู้เล่นสามารถปาร์ตี้กันได้จำกัดระยะเวลา สามสิบ นาที Olympus Tower ชั้นที่ สิบห้า Monster Camaraderie Hero เข้าได้ตั้งแต่เลเวล หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ขึ้นไป แต่แนะนำที่ระดับเลเวล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ขึ้นไปนะคะ ค่าใช้จ่ายในการใช้งาน dungeon นี้ หนึ่งพันสองร้อย ล้านทอง รางวัลจบ dungeon ก็จะเป็น Pandora Shining Box คูณ สี่ และคูณ แปด ในช่วงเวลา Hot Time ค่ะ ไอเทมที่ drop ก็จะเป็นเงิน Gold Jupiter Authority Panda Shining Box รูปแบบในการเล่นหอคอยชั้นนี้ก็จะเป็นการโจมตีแบบปกติ ผู้เล่นสามารถปาร์ตี้กันได้จำกัดระยะเวลา สามสิบ นาทีค่ะ Olympus Tower ชั้นที่ สิบหก Park Sky Region สามารถเข้าได้ตั้งแต่เลเวล หนึ่งร้อยหกสิบห้า ขึ้นไป แต่แนะนำระดับเลเวลที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ค่าใช้จ่ายในการใช้งาน dungeon นี้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านทอง รางวัลจบ dungeon ไม่มีนะคะ ไอเทมที่ drop ก็จะเป็นเงินโกลกล่อง Jupiter Authority รูปแบบการเล่นในหอคอยชั้นนี้ก็จะเป็นการโจมตีแบบปกติค่ะ ผู้เล่นสามารถปาร์ตี้กันได้ด้วยนะคะจำกัดเวลา ยี่สิบ นาที หอคอยชั้นนี้ก็จะมีความโหดพอสมควรเลยนะคะ เพื่อนๆต้องมีของในระดับหนึ่งเลยนะคะ ถึงจะสามารถทำเวลาและทำรอบได้เยอะยิ่งขึ้น Olympus Tower ชั้นที่ สิบเจ็ด Sierra Sandstorm Region สามารถใช้งานได้ตั้งแต่เลเวล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เลเวลที่แนะนำเลเวล หนึ่งร้อยแปดสิบ ขึ้นไปค่ะ ค่าธรรมเนียมในการใช้งาน dungeon หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านทอง รางวัลก็จะมีแบบ ห้าสิบแพลทินัม หนึ่งร้อยแพลทินัม และ ห้าร้อย เหรียญแพลทินัม แบบสุ่มจากกล่อง Minotaur King Box นะคะ จากการฆ่าบอสค่ะ และ Pandora Box Shining คูณ สิบสอง ค่ะ ไอเทมที่ drop ก็จะเป็นกล่อง Olympus Tower สิบเจ็ด นะคะ แล้วก็ Atlantis Gold Coin แล้วก็เงินโกค่ะ ผู้เล่นสามารถปาร์ตี้กันได้จำกัดเวลา สามสิบ นาที ชั้นนี้เรียกได้ว่าก็โหดพอสมควรเลยนะคะ เพราะมี monster อยู่ สอง รูปแบบ monster ชุดแรกก็จะเป็นรูปไข่ เมื่อเราโจมตีเขาแล้ว เขาจะเปลี่ยนร่างเป็นร่างที่สอง ซึ่งจะมี damage ที่รุนแรงมากๆ เพื่อนๆจะต้องระวังและหาวิธีการฆ่าให้ได้เร็วที่สุดเลยค่ะ ในส่วนของบอสก็จะมีความโหดมากๆเช่นกัน เพราะบอสก็จะมีสองร่าง และมี skill สะท้อนที่รุนแรงมากๆ เพื่อนๆจะต้องหาวิธีในการลง dungeon ชั้นนี้ให้ดีซะก่อน จะได้ไม่เสียเงินค่าลง dungeon นะคะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลในการใช้งานหอคอยโอลิมปัสชั้นที่ สิบเอ็ด ถึงชั้นที่ สิบเจ็ด หวังว่าเพื่อนๆจะนำไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ ถ้ามีข้อสงสัยในรายละเอียดเพิ่มเติม หรือมีข้อเสนอแนะ เพื่อนๆสามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า และขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ